เออ ทางป่าหาเครือมันพี่น้อง สิมันบ่มื้อนี้ ทางป่าหาเครือมัน ภูมิไปตามีเครือเนาะพี่น้องไปตา ภูมิเมือบเมือบ ขันหาเมืองเพราะว่ามันภูมิหนามันแนมบ่เห็นใบมันพี่น้อง มาลุ้นกันมาลุ้นกันจ้าพี่น้องจ้า ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น โอ้ยหลอดปลาหลอดดง โอ้ย ก็หาเครือมัน เริ่มแหลกแหงมันจ้าพี่น้อง พอกับประควร คือเก่า กับประควรคนรักเกษตรพาพี่น้องเข้าป่ามัน
เครือมันเข้าไปอันนี้แม่ยาย
หัก หักกระแทกหักพี่น้องเครือหัด
เครือเครือหัด
อืม มาลุ้นเด้อแต่พี่น้องมื้อนี้สิมันบ่ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ป่าพูน หาไปเรื่อยหลาย ป่านะ ไปเรื่อยๆข้างคู่ข้างน้อง แต่ว่าช่วงนี้หาน้ำปลาไผ่ก่อนมัน เริ่มคนอันนี้ก็ไก่สิเบิดล่ะ คนขุดหลาย มาลุ้นกันอีกพี่น้องจ้า พาลูกพาเต่ามา หาคนมันแซงจ้ะพี่น้อง หมานสุมือพี่น้อง ฝากติดตามชมป้าควรคนรักเกษตรนี่เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องจ้า ป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาหาขุดขุดมัน เขาป่าหาขุดมันจ้ะพี่น้องขุดมันแซง ปีหนึ่งกะปีปีละเทือเนาะค่ะพี่น้อง เดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองก็กกลมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นรุ่นที่สอง รุ่นแรกเขาบางกลไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องต้นช่วงเป็นหัวที่แรก บัดนี้ต้นนี้เครือไก่ใต้ไก่แห้งแล้วช่วงนี้ เจ้าน้อยนี่ก็เครือใต้ ใบใต้เบิด บางคนเพิ่นก็มาหากลอยู่เครือใต้แล้วใบแห้งเพิ่นก็มากลเหลืออยู่ นอกจากนั้นก็กลมันออกนอหัวได้แบบนี้พี่น้อง ออกนอใหม่ๆเข้าหน้าฝน กลอยู่เรื่อยๆบ่เศร้า ผู้เพิ่นกลแต่ประกวนกะ บ่ค่อยได้มากลน้ำเพิ่นดอก ปีละ เก้าเทื่อสิบเทื่อ บางเทื่อก็มาถ่ายคลิปเพิ่นคลิปหมู่เพิ่นกลแม่พี่น้อง ผู้เพิ่นมันมัน แต่ตัวนี้มากับลูก เพิ่นกะเพิ่นก็ไปใกล้ขี้ขันน้ำกลเพิ่น เพิ่นก็มันสู่มือของเพิ่นล่ะผู้ละเก้าโลสิบโลสู่มือเพิ่นหมู่เพิ่นเพิ่นก้อนคนหมัน หกโลเจ็ดโล แต่ประกวน พาแต่ลูกมา คนส่วนมาก มันไปไกลน้ำเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ลูกกะมือสมัครเล่นบ่แม่นว่าเซียนนำเพิ่นเพราะว่า เขาก็เด็กน้อยเพิ่ง หัดกลก็บ่ทันโดนยังบ่ทันเซียนปานใดแต่ ก็ถือว่าใส่ได้อยู่พี่น้อง กล ใส่ได้แน่อยู่ บ่ค่อยซับปานใดโอ้ งามเต็ม มาลุ้นกันพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้ป้าควรนี่เด้อ เพื่อพี่ๆน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ ได้กลมันลงคลิปให้เพื่อพี่ๆน้องๆเบิ่งอ้าว มัดขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด ยาวอาลาดพี่น้อง เบิ่งทั้งยาวทั้งขาวทั้งอวบ เอาหัวนั่นขึ้นมา ไงทั้งยาวทั้งขาวทั้งอวบอีหลีเด้อพี่น้อง ให้ได้ซับ
เขายางน้ำหนาม
เอาขวัญ ออกไง ซับขวัญทั้งสูงเนี่ย ก็ได้หิว
มันเขาถึงยางเว้ย
อาดพี่น้องเอ้ย ยาวอาลาดพี่น้องพี่น้อง คู่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวโซ่พี่น้องเนี่ย อาด ยาวอาลาดพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้อันบักเปียขีน้ำเขาดอกพี่น้อง เป็นไงตัวนี้ หัวนี่คือบ่ อืมจะเป็นมือเจ้าบังเนาะ
นี่
อืมไหน โอ้ สีขาว อืมฮักบ่ อืมก็ไปเป็นหัวจุกขางนึงสิ มาเพิ่นมาย้อนหัวเนาะ อืม อืม นั่นเดี๋ยวหัวนึงเอามาเนี่ย
กำลังคน
โอ้กำลังกลมือมัน มันเป็นพวง
ตัวนี้มันหักไปถือเหาะเหาะปาดยุ่น
อืม เล่นเป็นพวง อืม เป็นพวงระยะอีกแล้ววันนี้ รุดหลอดปลาเมื่อยเศร้าหู คู่หนึ่งคู่หนึ่งวันนี้มีการสอโศกขอลามนั่นเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> มามันมันในกันเด้อ
มันเสียดายประตู
ขนาดก็ห้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นอย่างไรเนาะ
สามหัวผม
โป่งเสียมลงสตาร์แรกเลยก็ได้หลายเลยตีเย็น
สามหัวเฮียงกันเนาะ
โอ้ย สามหัวเฮียงกันแล้ววะ
มุนสอง หาเครื่องสองหัว ทีนี้มันเงาเงาก็อันนั้น
จุดถูกจุด อันนี้
มันเจอเงาไผ่เงาไผ่พันมาพุพอดี
พร้อมพี่น้อง
มันเลย
มาสุมือสุมือเพราะว่ามันเป็นหัวเนาะค่ะพี่น้องคันบ่มาก็จังใดมันก็อยากมา มันก็ได้
โอ้หัวนี่ขอให้ผู้ขาได้งามๆหน่อยเด้อ
คุณ
ให้ปลอดโปร่งบริสุทธิ์ในเด้อ น้องมันก็จวก โอ้ย ว่ายอย่ามาอยู่ไกลหลายแม่
เมื่อย
เราคือหัวขากหัวเนี่ยเด็กยกขึ้นเบิ้ง <laughs> ดู ย่องขึ้นดีๆเบิ้ง <laughs> แล้วหัวรอบักยางคักอืม <laughs> โอ้ย
โอ้ยยังว่าอยู่อยู่พังเลาะบ้านนั้นนั่นเก็บพอประคอดินดุกตักเจอ
อืม
ตัดเด็ด นั่งกับคุดบ่ได้เมบคุดเอา ก็เอาเสียมถากถากไปขาดสามทอนสี่ทอน ผัดเป็นหัวดินผัดเป็นขี้ต้มโอ้ย
อืม หัวยางดุกเลยติ
อืมบ้านเฮา
ใจ อืม
กลมโอดรูดอาดลาด บ่ฮู้ว่ามันอันนี้อยู่นี้
เท่านั้นแล้วเที่ยวหายจะมาเรามาเรามาผ่านเราเล่นสวนหน้าสวนหลัง
บ่เห็นมันคลอง
อืม โอ้ย หมอบ เมีบน้ำปลา ใช่ละ ใช่ละ อืม เบิ่งเอา ก็บ่โฟกัส บ่ชัดเนาะ โอ้น่ะ อ้าวเบิ่งเอาไปพี่น้อง เครือเต็มอยู่มีแต่เครือใหญ่ๆจักมันสิได้บ่หัวกับบ่หูเด้อมัน แต่ตาแรกก็ว่าคืออยู่นั่นแล้ว
อืมเห็นบ่สองหัว
โอ้ยมันเท่านั้นยะ
มันลงหมองเที่ยงกัน
อ
มุนเบิดื
มเต็มมือเราเอเลยยะ มึง อ่า
มันอันนั้นเงาไผ่มันผุ
อืม
โอ้ย มันผ่าน
มาหลุ่นพงนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิคำก็คือสิมันนี่แหละว่า
หัวเชื่อมัน
อืม ฮัลโหลอะไรเลย
สองเชือก
สถานที่แบบนี้เป็นหัวคักแล้ว
อยู่ใต้อัน
เสียงข้างพี่น้องอืมว่าสันเห็นหัวใหญ่พี่น้อง
อยู่ใต้อันนั้นมันแม่หัวเก่า
อืม มันอยู่ส่วนมากหัวเก่าหัวใหม่มันสิเหี่ยงกัน โอ้ นอนโคโลพี่น้องเลย ห่วย
มันบ่ได้ถ่ายรูปไว้นะ
ตาดีได้ตาใบเสียเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อืมขอโศกขอลาบน้ำเพิ่น
นะ
เอ้ยหัวประจำใครเป็นนี่ล่ะกำลังดุนว่าบักเทาบักเทากิ้งคุยลุยลงมา พงนี้สิได้หลายหัวอยู่นี่ ซ่อมมึงนี่ นี่ อืม อืม เบิ่งขาวจูนพูนพี่น้องเลย มันโน่นน้ำแน่สถานที่มัน กูลงต่ำๆจังหน่อยยันของมันยาว
ขวัญมัน
ควันลงลงแล้วแม่นวะลงหัว
เออ
ลงลุ้นพี่น้อง
นู่นอันเจ้าที่เจ้าทางที่เขางาม
จมปากจมคอเพิ่นกับบ่ว่าดอก
แย่ ขอเด้อ ลืม
กูบ่รู้ตัวติ
ก้มอุดกูอุด คือกัดกับตัวนั้นล่ะ มันทั้งผีปัดก้มมันทั้งผลปัดยาว
แล้วอ่างก็เคลียร์ขี้ดินใส่กันลุดคนร้อนออกมาตัวดึง
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
อืม อืม พี่น้องเนี่ย หัวมัน โอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันลงมันเป็นหน่วย
หอมหอมเลยพี่น้องมันร้อนๆนี่กินบักอย่างแสบเลย ดินมันเป็นดินหมองนี่มันกินมันมันแสบอีหลี รุ่นตัวพี่น้อง เครือเดียวยังมาทันเหลียวอยู่ได้พี่น้องนี่ สถานที่แบบนี้มันก็หัวดีแล้วล่ะ อืมเครือมัน เงามัน อืม คุ้มลมคิมลิม มีแต่ขนาดนี้